สำบายดีสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผมสิพาพี่พี่น้องนะครับมากินพี่น้อง เมนูไส้พี่น้องโอ้โหบ่ปอบกระซื้อพี่น้องวันนี้ไส้อ่อนย่างพี่น้องโอ้ยน้ำจิ้มของเรารสเด็ดจากร้านพี่น้องวันนี้ซื้อมาพี่น้องบ่ได้เฮ็ดเองพี่น้อง บักแตงนะครับอื้อหือปากกาปากแกมพี่น้องบักแตงเลยพี่น้องหั่นคาเขียงสดๆเลยพี่น้องไป บ่ต้องรอหลายใหญ่ฮะพี่น้องวันนี้พาพี่พาน้องนะครับไปพี่น้อง ไส้อ่อนย่างพี่น้องโอ้โห อื้อหือหั่นสดๆหั่นสดๆ อืมพี่น้อง นี่ แซ่บป่ะ อืม ย่างมาใหม่ๆพี่น้อง ฮ้อนๆอื้อหือยังนุ่มๆแซ่บๆอยู่ พี่น้อง หั่น นี่ โอ้ หั่นคาเคียงไปเลยครับ ขออนุญาตกินคาเคียงนะพี่น้องทั้งหมดนี้ครับผมใส่มือเลยพี่น้อง อืมพี่น้อง หั่นกินคาเคียงพี่น้องนี่โอ้โหชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง ใส่ปากครับผมไปพี่น้อง แซ่บ อืม บ่าวยะบ่ได้กินเมนูนี่นานให้พี่น้องนานมากนะครับที่ไม่ได้กินพี่น้อง นานมากินแล้วก็แซ่บเลยพี่น้อง แพงนะพี่น้อง แพงหลายครับแต่ว่าแซ่บอ่ะใส่ปากเพื่อพี่น้อง อืม อืม ใส่เวลายำเลยเด้อพี่น้อง มันใช้เวลาเคี้ยวนิดนึงพี่น้องแต่แซ่บ เนาะ อืม อ่า มาครับพี่น้องครับผม พี่พี่น้องไปสายใส่พี่น้องใครเป็นสายกินเครื่องในพี่น้องมาพี่พี่น้องครับผมใส่ปากไป อืม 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 อืมพี่น้อง หั่นพี่น้องหั่น สดสด โอ้โห หั่น อย่าเสียหั่นตอนใหญ่ละไอ้พี่น้อง นะครับ เหลือเยอะๆพี่น้อง ใส่ปาก อืม ใส่อ่อนมามามาพี่น้อง ไม่ต้องไปหากินที่บอลขาหมูพี่น้องเข้าตลาดซื้อมาโลดนี่เขาย่างเรียบร้อย มา อืม อืม พี่น้องคำใหญ่อีกเอา ถ้าปอบก็ซื้อเองมาเมื่อนี้พี่น้องนี่ครับผมใส่ปากครับ อืม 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 นุ่ม อากาศมันร้อนมากเนาะ ไอ้บ่อยากกินอยู่ในบ้านนะน้องขนาดอยู่ในบ้านนะครับร้อนเปิดพัดลมบ่ได้น้องร้อนนะครับต้องเปิดแอร์นะครับ อ่ะพี่น้อง นี่โอ้โห คำใหญ่เพื่อพี่พี่น้อง อืม อืม จำพี่น้องจำจำจำหรือจิ้มพี่น้องน้ำพริกหลายๆพี่น้องเนี่ยนะครับจิ้มน้ำพริกเยอะๆพี่น้อง อืม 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 แซ่บหลายครับผมพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้องที่บอกกินน้ำเลยครับเลยอ่ะพี่น้อง ครับสุดท้ายผมผมยังไงพี่น้องเบิดละอ่ะ มีสร้างบ่เหลือมีเสือบ่ยัง ไส้อ่อนย่างใส่ปาก อืม อืม โอเคพี่น้องครับผมกราบลาพี่พี่น้องสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้พี่น้องบ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่พี่น้องครับกินไส้อ่อนย่างคาเคียงเลยพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดของเพิ่นนะครับทางร้านพี่น้องมื้อนี้นะครับถ้าเกิดบ่อยากกินบ่ดีกินบ่สุภาพพี่น้องกินมุมมามนะครับหรือว่าวาจาอะไรที่ไม่เหมาะสมพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้องครับผมขอบคุณที่เป็นเกียรติในการรับชมนะครับผมวันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมไปครับ